สามสิบสองธันวาปีก่อน ผู้หญิงกับผู้ชายบางคู่ก็พอดีกัน แต่บางครั้งผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เข้าใจกัน เพราะคนบางคนชอบทำตามใจตัวเองแบบ
สุดๆ
ที่โทรออกอะเบอร์เรานะ
เราเราไม่ได้ขอ
เอานะเธอขอเราให้อะปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ นาย แก เป็นใคร
ถ้าไม่จำเป็นอะหลังสี่ทุ่มอย่าโทรมานะ
โอ้ ยม ไม่ขอนะ ผู้ชายแบบนี้โลกส่วนตัวมันเยอะ เอามันไม่อยู่หรอก
สุดเขต เสลดเป็ด
จุดเริ่มต้นของภาพยนตร์สุดเขตเสลดเป็ดเนี่ยเป็นการที่เราพบเห็นคนแปลกๆ มีท่าทีแปลกๆ มีการใช้ชีวิตแปลกๆ มีการแต่งตัวแปลกๆมีพฤติกรรมแปลกๆ มีการสนทนาแปลกๆ ก็ก็ก็เริ่มสงสัยว่าบางคนเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กแนว บางคนก็บอกเขาเป็นแบบเป็นอาร์ตอะไรเงี้ย บางคนก็บอกว่า เขาเป็นนู่นเป็นนี่อย่างที่เขาอยากเป็นอะไรเงี้ย พอเห็นคนพวกนี้แล้วก็เริ่มมีคำถาม พอเข้าไปถามก็เลยได้คำตอบที่เออชอบ บางคนบางบางคำตอบเราชอบ บางคนที่รู้สึกว่าเออเขาเป็น คนประหลาดประหลาดแบบแบบมีแนวคิดของเขาจริงๆเนี่ยเราจะชอบ ก็เลยจับสิ่งเหล่านี้จับบุคคลเหล่านี้มาผูกเป็นเรื่อง แล้วก็สร้างมาเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดเขตเสลดเป็ด
ติดสุดขีดแล้วไงไม่มีใครรู้สรังเฮโย
หมายความว่ายังไง
ผมเป็นอินดี้ครับ ผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใคร ผมไม่เน้นขายครับ
ไม่เน้นขายสบายแล้วล่ะ
ตัวละครหลักๆในสุดเขตเสลดเป็ดก็จะมีเป้เสลอครับเป้อารักษ์เล่นเป็นสุดเขตโกตีนะครับเล่นเป็นอันเดอร์เป็นเพื่อนของสุดเขตยิปโซครับเล่นเป็นนางเอกชื่อมยมแล้วก็ตุ๊กกี้เล่นเป็นกิฟซี่ครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีตัวละครที่อยู่ในเรื่องอยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นแจ๊สชวนชื่นเป็นพี่ค่อมชวนชื่นอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแกนหลักของตัวละครในเรื่องทุกคนก็จะเป็นคนประหลาดแบบที่เราต้องหาคำตอบในตัวเขา
แม่หนูว่ามันเกินไปแล้วนะ
เกินไปยังไง
เกินมาคนนึง
สุดเขตเป็นคนบ้าครับ อาจจะคนอาจจะมองเขาว่าเป็นคนบ้าเพราะว่าเขาแปลก หรือว่าเขาไม่แปลกแต่คุณแค่ไม่ชินเป็นผู้ชายใช้หัวใจพูดครับผม หมายความว่าพูดจาตรงไปตรงมาแล้วก็เข้ากลางเรื่องแล้วก็สิ่งที่ตัวเองต้องการก็จะบอกไปอย่างเต็มที่อะไรเงี้ย
character ตัวสุดเขตนะครับในเรื่องก็คือผู้ชายคนหนึ่งธรรมดาที่เขาชอบความเป็นอินดี้เขาพูดออกมาว่าเป็นอินดี้ character ของสุดเขตก็เลยเป็นคนที่ คนเข้าใจยากเพราะว่าแนวคิดของเขาไม่ใช่แนวคิดปกติ เช่นเล่นกีตาร์ห่วยๆดันจะไปออกจะพยายามออกเทปทำไมทำทุกอย่างที่ตัวเองอยากทำโดยไม่ได้คิดก่อนว่าคนอื่นจะคิดอะไรดังนั้น character ของสุดเขตจะเป็น character ที่บันเทิงมากเวลาเราเห็นคนแบบนี้เราจะบันเทิงมากเมื่อเห็นสุดเขตก็จะมาพร้อมรอยยิ้มเพราะว่า มันบ้า มันเหมือนคนบ้า แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้บ้ามันคิดแล้วด้วยหัวใจมัน
เราจะมาบอกเธอว่าถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้อะ แต่หัวใจเราอะ หล่อมาก
ฮะ
character ของตัวมยมเป็นผู้หญิง สบายๆนะ เป็นผู้หญิงที่ ถามว่าสวยเลือกได้ไหมก็ไม่ค่อยนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้เลือก เป็นผู้หญิงที่ชอบหลอกตัวเองค่ะ เรื่องความรักว่าไม่จำเป็นต้องมีใครก็ได้ อยู่คนเดียวได้ประมาณนั้นมากกว่า
บทของมะยมในเรื่องเนี่ยเราต้องการให้นางเอกของเรื่องเนี่ยเป็นคนธรรมดาที่ดันมาเจอกับคนประหลาดประหลาดที่ผมเรียกว่าสัตว์ประหลาด มาพัวพันในชีวิตเขามาจีบเขาจนกระทั่งทำให้ชีวิตเขาจะต้องตกใจกับพฤติกรรมของบุคคลเหล่านี้ เราต้องการคนคนหนึ่งซึ่งมีความเข้าใจสูงมาก เพราะเขาต้องเล่นเป็นคนที่ไม่เข้าใจ เราต้องการคนคนหนึ่งที่มีความตั้งใจสูงมากเพราะว่าคนคนอื่นที่เล่นเนี่ยจะใช้ภาษาที่ต้องมีสมาธิในการฟังมาก เพราะภาษามันจะแปลกๆประหลาดขำๆกับสิ่งที่ไอ้พวกบุคคลเหล่านี้ทำ
แกเคยเจอคนที่มันแบบแปลกจนแกต้องคิดถึงมั้ย
คิดถึงมัน มันเลวผู้หญิงใจง่ายใช้ร่างกายเปลืองทอดสะพานให้มัน
ฮะอะไรเนี่ย
อ้าว เฮ็ดหยังนี่
ขอของขวัญได้สามข้อนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกอยากได้อะไรว่ามา
ขอคิดดูก่อนได้ไหมคะ
แล้วข้อสองอ่ะ
ข้อแรกหนูยังไม่ได้ขอเลยนะคะ
อ้าว ก็น้องขอคิดแล้วนี่
รวมด้วย
เอ่อกิฟซี่คือตุ๊กกี้เนี่ยใช้ชีวิตแบบไม่ได้ห่วงสวยเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่ได้มีสวยให้ห่วง ก็จะดำรงชีวิตไปอย่างคนที่ไม่ได้ห่วงอะไร จนกระทั่งวันหนึ่งมีความรักมาเตะปลายจมูกเขาเขาถึงจะแบบเขาถึงจะ ผมชอบแววตาของการที่ใครสักคนที่ไม่เคยมีความรักแล้วก็แบบ แล้วก็อยู่ดีมันก็มีตัวเองก็มีค่าขึ้นมาอะไร
เข็มกัดรูปหัวใจ
กิฟซี่ ตอนนี้ เธอยังไม่รู้หรอกว่าวินาทีเนี้ย มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาคลั่งเธอมาก
พูดจริงพูดเล่น
แต่งตัวเงี้ยแล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะ
มันเป็นสไตล์ครับ
โก้ในหนังเรื่องนี้ ทำงานหนักมากทั้งที่ถ้าเกิดคุณไปดูในหนังเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่สังเกตคุณจะไม่รู้เลยว่า เขา keep character ของเขาด้วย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 ความตั้งใจมากเขาเล่นเป็น under under ซึ่งแปลว่าสิ่งที่ต่ำกว่าสิ่งอื่นนะครับดังนั้น character ของตัวตัว under เนี่ยก็จะเป็นคนที่ ตัวทำตัวเล็กๆลายห่อๆดูแบบไม่ค่อยสู้คนอะไรเงี้ย
ต้องทำอะไรสักอย่างก็เกดอยากชวนน้องเขาอะ
อันเดอร์
น้องเขาอยากเจอมึงเหมือน
คิดนอกกรอบมากไป เปิดตำราดูแล้ว อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวช ใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ต
คนแปลกๆที่ชอบทำแต่สิ่งที่ตัวเองชอบไม่ได้ทำตามสิ่งที่คนอื่นชอบ แต่คนแบบนี้ดันไปชอบคนปกติ เมื่อเขาทำสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างเดียวโดยไม่ได้เรียนรู้ว่าคนอื่นชอบอะไรมาก่อน เขาจะทำให้คนปกติชอบเขาได้ยังไงแล้วในเมื่อเขายังไม่เคยมานั่งอยู่ในสมองหรือหัวใจคนปกติเลย